มันสงบ มันสงบสุขเบิกบาน พอมันเบิกบานแล้วมันกว้างมันใหญ่มันไม่ทรงอารมณ์มันจะอารมณ์มันจะปล่อยหมดเลยแล้วมันจะกว้างใหญ่ขึ้นเมื่อมันกว้างใหญ่ขึ้น แล้วมันจะเห็นความงามของธรรมชาติในจิตวิญญาณของเราไม่เห็นอะไรที่มันงามนะแต่ว่าความรู้สึกมันงามรู้สึกว่า มันธรรมชาติที่มันสวยงามแต่ละคนมันจะตีความหมายไม่เหมือนกันแต่จริงมันก็ไม่ได้มีความหมายคำว่างามนะแต่ว่ามันรู้สึก แล้วมันใหญ่ มันอธิบายไม่ได้แต่ว่ามันก็คือความหมายของมันก็คือ มันสุขสงบเบิกบาน กว้างใหญ่แล้วก็อิสระอิสระแล้วก็ มันจะวนกลับไปสู่จุดเดิมอีกนั่นก็คือจุดแรกที่เรารู้สึก ที่เราไม่ตีความ มันเหมือน เส้นทางที่เป็นวงกลม มันเป็นจุดแรกเลยก็คือความรู้สึกมันเป็นธรรมความรู้สึกมันก็คือความรู้สึกเดียวมันทุกอย่างมันมีความรู้สึกเดียวก็คือ
มันเป็นหนึ่งเดียว
ไม่มีอะไรมันเป็นธรรมชาติมันเป็นคุณธรรมมันเป็นนิรันดร์ คุณธรรมเนี่ยก็นิรันดร์นิรันดร์ก็คือ
นิรันดร์
มันเป็นอย่างนั้นอ่ะมันเป็นเช่นนั้นเอง
มันเป็นของมันเช่นนั้นเอง อันนั้นคือสุขที่แท้จริงที่อยู่ภายใน
เพราะ พอมันเป็นเช่นนั้นเองแล้วก็เราเข้าใจแล้วมันจะสุข
มันไม่ใช่ว่ามีความสุขนะแต่ว่า
มันไม่ใช่มันมีความสุขอยู่ตรงนั้นไม่ใช่แต่มันต้องเป็นภาวะภาวะภาวะเข้าไปแล้วมันจะเจอภาวะที่ว่าอ๋อ
ภาวะ
พอมันไม่มีอะไรที่จะต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องรออะไรไม่ต้องคาดหวังอะไรไม่มีอะไร นั่นแหละคือมันเพียวแล้วมันบริสุทธิ์แล้วมันคือความเป็นนิรันดร์ความนี้เป็นนิรันดร์นี้มันเกิดได้จากการเป็นที่ต้องผ่านจากคุณธรรมก่อนเข้าใจว่าคุณธรรมมันคือการเป็นแบบนี้ มันต้องผ่านคุณธรรมก่อนนะแล้วมันถึงจะรู้แล้วความนิรันดร์ความนิรันดร์มันก็ส่งของมันอยู่อย่างนั้นมันไม่มีอะไรละมัน เรียบละ
ในความไม่มีอะไรมันก็คือไม่มี
ความไม่มีอะไรมันสวยงามมันยิ่งใหญ่มันไม่มีความบรรยายมันพอมันไม่มีความบรรยายแล้ว มันรู้สึก
ของของยุ้ยมันเหมือนมันไม่มีเวลาเวลามันไม่มี
ไม่มีจริง
เวลา
มันไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
มันหายไปเลยมันแบบอยู่ตรงนั้นใช่
มันไม่มีเวลาเลย
ไม่มีอะไรกับไม่เอาอะไร
ไม่
ไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือน
มันคนละตัวใช่ไหม
ไม่เอาอะไรยังมีตัวตนอยู่ค่ะ
ใช่
แต่ไม่มีอะไรก็คือ
ความไม่มีอะไรมันจะเห็นด้วยจิตมันไปบอกคำพูดไม่ได้ถ้าเขาพูดบอกว่ามันไม่มีอะไรนี่มันยังเป็นตัวตนอยู่
ไม่มีแล้ว
แต่เราพูดได้ว่ามันไม่มีอะไรพอมันไม่มีอะไรแล้วมัน ไม่มีอะไรด้วยคำพูดกับไม่มีอะไรกับการเห็น ความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรมันต่างกันนะ พอเราเห็นความไม่มีอะไรเนี่ย มันพูดไม่ได้ด้วยซ้ำนะว่ามันมีอะไรมันรู้สึกยังไงมันเป็นยังไงแต่มันรู้สึกอย่างเดียวว่า มันไม่มีคำพูดอะ
อธิบายไม่ได้อยู่แล้วตีความไม่ได้
อธิบายไม่ได้ ตีความไม่ได้แต่รู้อย่างเดียวว่า มันเป็นถ้าเรามาตีความว่ามันคือความสุขมันคือ อะไรอะไรก็ตามแต่มันไม่ใช่สักอย่างถ้าตีความแล้วมันก็ไม่ใช่ แล้วก็มันเห็น จนแบบนี้จนกระทั่งว่าความเป็นนิรันดร์คืออะไรความเป็นปกติความเป็นธรรมดาความเป็น ไม่รู้จะใช้ภาษาไหนอะเนาะมันก็อย่างเนี้ยอย่างเมื่อกี้ที่ว่าไปแล้วใช่ไหมนั่นแหละคือเป็นภาวะนั้น
มันอธิบายไม่ได้ ส่วนตัวเกตอยู่นี่เกตมัน
ใช่
มันเหมือนเราอยู่ในที่มัน
มัน อยู่อีกที่หนึ่งแต่ว่าแบบบอกไม่ถูกมัน
คือถ้าถามว่าไปที่ไหนมันไม่ได้ไปที่ไหนหรอกมันก็
ฮัลโหล
อยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ที่เนี่ยแต่ที่นี่มัน
ฮัลโหล
มันไม่ใช่ตรง
ในภาวะ
มันเป็นภาวะที่
โล
แต่ของน้องเขา
เราไปสัมผัสถึง
ว่า
มา ไปสัมผัสถึงความไม่มีสมมุติมายา
ว่าไง อยู่ตรงไหนอ่ะ
เราเข้าไปสัมผัสแล้วไม่มีสมมุติมายา
เป็ดอยู่ตรงไหน
นั่นแหละคือความปกติ
ใช่
ความปกติจนเป็นความเป็นนิรันดร์
พี่ไม่ไปทางนั้น พี่ไปนู่น
คือสุดท้ายแล้วความเป็นนิรันดร์ก็คือการกลับไปอย่างไม่มี
พี่ไปทางสงขลา
ที่สิ้นสุดแล้วก็คือ
เออ
เป็นทุกอย่างมันอันเดียวกันหมดละ
อืมนั่นแหละ
มันอันนี้กันหมด
ก็วันนั้น
อันเดียวกันหมด
วันนั้นวันมาพี่โทรบอก
เพียงแต่น้องเขายังไม่เสถียรใช่ไหมเมื่อกี้เขาเข้าภาวะแต่ว่า
ดีนะเข้าทางในป่าไม่งั้น
คือเขาเป็นอย่างนี้บ่อยแต่เขาก็ตี
เขาบอกติดกัน 2-3 ชั่วโมงอ่ะ
ไม่รู้เรื่อง
มัน
มันไม่รู้เรื่องคือเข้าใจไหม
ยังไม่ถึงไหนเลยเหรอ
ภาวะเนี่ยคือ
ยังไม่ถึงไหน
ไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
เพราะว่าทำไมเรามันรู้สึกอย่างนี้
เหรอ เออเร็ว โอเคครับครับ
แล้วเราก็ไม่รู้จะใช้คำพูดไหนแต่มันก็ไม่มีคำพูดอยู่
ครับผมครับ
คนอื่นก็ไม่เข้าใจว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ไม่มีใครเข้าใจ
ใช่ใช่คือ
เราต้องรู้ด้วยตัวเราเองอะเนาะว่า
เราไม่ต้องอธิบายใครก็ไม่รู้
เรารู้ด้วยตัวเราเองไปอธิบายใครก็ไม่ได้
ก็ไม่เข้าใจ
เราเข้าใจแต่ว่าทีเนี้ยที่เราต้องเป็นแบบโลกโลกเนี่ยเราต้องอาศัยโลกอย่างทุกวันนี้ม้าก็ ถามว่ารู้สึกยังไงกับมันก็ทรมานนะเพราะว่าเราต้องเหมือนว่า เราต้อง
ไปนู่น
ลงมาทำงานให้กับโลกแต่ จิตวิญญาณเรามัน ไม่มีอะไรแล้วแต่เราต้องกลับมาเพื่อทำหน้าที่ของการ เอาดวงจิตไป
มาช่วย กลับบ้าน
กลับบ้าน งานเนี้ยเป็นงานที่ว่า ยากที่จะเข้าใจเพราะว่าอย่างเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหมันทรมานมาก คืนเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนสองคืนแล้วต้องล้างต้อง โอ้ใครต่อใครก็ไม่รู้ไอ้ เมย์ก็เที่ยวนี้มันหนักเหมือนกัน มันเจ็บมากอะมันเจ็บมันจี๊ดหลายทั้งคืนไม่ได้นอนเนี่ยเพราะว่ามัน เนี่ยวันนี้ขึ้นเครื่องมาอาศัยนอนในเครื่องสักชั่วโมง
อืม
โอ้ทรมาน
นั่นน่ะ
คือเจ็บกินข้าวไม่ได้เจ็บ กินอะไรไม่ลง โอ้ยมันกินอะไรมันเข้าไปไม่ได้แล้วอะเพราะว่า
มันเป็นความเจ็บของคนอื่นช่วยใช่ไหม
แล้วเราวิธีเราเจอแบบนี้เราก็ต้องยอมรับมันว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่ว่า มันบ่อยๆมากก็ แย่เหมือนกันนะ อืม
กินไม่ได้เลยค่ะ
คนเราสำคัญยอมรับนะแม่เนาะ
อืม
ถ้ายอมรับแล้วมันได้แก้ไขอะ
แล้วตอนนี้รู้สึกยังไง
รู้สึก ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอะ
ว่างไม่มีหน้าไม่มีหลัง
เออ เนี่
ตอนนี้เขาเร็ว
ยตอนเนี้ยมันก็คืออิสระ
ใช
มัน่เป็นภาวะของความเป็นอิสระ
ปกติธรรมดา
ทางธรรมภายในแต่กายเราอ่ะมันก็ยังต้องทำหน้าที่ของมนุษย์โลกอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็คือมันเขาเรียกว่ามันเหมือนกับที่มันรู้สึกว่าหนักก็คือรู้ตัวว่ามันหนัก
อืม
มันอะไรอย่างเงี้ยของร่างกายมันอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม แล้วเวลาสมมติว่าเรา คำว่าซื่อสัตย์เนี่ยมันหมายถึงว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องทันทีทันทีแก้ไขทันทีกับปัจจุบันขณะแล้วไม่งั้นมันจะพกข้อมูลไปแล้วมันทำให้เรา
สะสม
เหนื่อย
ใช่
เหนื่อยมาก
เออเคลียร์
อืม เราไม่ได้ทำงานเราก็ยังเหนื่อยเหนื่อยเพราะอะไรข้อมูลมันมีให้เราเยอะอืม
เยอะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็คงได้เจอกันอ่ะเพราะว่า ม้าก็จะ มาเรื่อยๆด้วยเหตุผลก็คือ มันอยู่ไม่ได้ อยู่ที่โน่นอ่ะอยู่ลำบาก แล้วมัน
ตอนนี้
เราก็คิดว่าเราหาทางที่จะไปอยู่เพื่อให้ความสงบแต่มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่ที่ไหนก็ไม่สงบหรอกนอกจากว่าหน้าที่ของเราคือการเก็บพลังงานกลับคืนให้
มันต้องทำงาน
ก็ แก้ไขจิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับไปส่งงานให้จบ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 แล้วงานก็ไม่มีวันหมดเลย
ไม่มีแล้วแม่มันหมดนี่ไม่มี
ไม่มีวันหมด
ไม่มีหมด
มนุษย์โลกมันเยอะ
ไม่มีเยอะ
ไม่
หลาย
มันก็แตก
คนมี
มานะครับ
ระวังเรื่องท้องอย่างเดียวตอนนี้
ต้องไปหาหมอ
โอเคเดี๋ยวไว้คุยกัน
ได้ไปกลับบ้าน